สวัสดีครับเพื่อนครับ เดี๋ยวพามาดู เทคนิคการเพิ่มรากเขาให้งอกเร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้รากเขางอกแล้วนะครับ เราได้ตอนกิ่งมะละกอฮอลแลนด์นะครับ ด้วยผ้านะครับ เราใช้ผ้าพัน ตรงรอยแผลเขานะครับ ตอนนี้รากออกมาเต็มแล้วนะครับ แต่เรายังตัดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเพิ่ม ดินทรายผสมกับเปลือกกล้วยลงไปนะครับ เพื่อให้รากของเขาเนี่ยได้มีอาหารได้มากขึ้นนะครับ เราจะใช้ ขวดนะครับ ตัด ให้พอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ ดินทรายที่เราเตรียมเข้าไว้นะครับ อันนี้เป็นดินทรายนะครับเปลือกกล้วยนะเราผสมกับเปลือกกล้วยนะครับ ใส่ ลงไปเพื่อให้รากเขาได้ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ รากเขาจะได้งอก และก็เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับรากของเขาเนี่ย จะมีอาหาร ทำให้รากเขา ยาวเร็วนะครับแล้วเราก็ตัดได้เร็วนะครับ ถ้าเรารอ ใช้แต่ผ้าอย่างเดียวเนี่ย เขาก็จะไม่เจริญเติบโตนะครับเจริญเติบโตช้านะครับ เอาใช้เชือกผูกเขาไว้นะครับ ถ้าเราตัดไปตอนนี้นะครับก็จะทำให้ เขาเจริญเติบโตช้านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้รากเขา งอกออกให้เต็มที่ก่อนนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็หมุน อ่า หมุนด้านที่เราตัดนะครับ ลงไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดน้ำเนี่ย ฝนตก น้ำเข้ามาเนี่ยครับน้ำเขาก็จะไม่ขังอยู่ในนี้นะครับ น้ำเขาก็จะไหลออกไป นะครับ